คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณเหมือนกันหรือเปล่า เขารู้สึกกับคุณยังไง วางคุณไว้ตรงไหนในชีวิตของเขา คุณสำคัญแค่ไหน และเขาพูดถึงคุณยังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณให้ดีๆ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คิดถึงเขาให้ดีๆ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ตั้งสมาธิและคิดถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ Five of Pentacles ห้าเหรียญ ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์มังกร ความน้อยเนื้อต่ำใจ การคิดมาก การที่คุณรู้สึกกังวล รู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่า รู้สึกว่าตัวเองนั้นยังไม่มีคุณค่ามากพอ เกิดอะไรขึ้น ความอึดอัดคับข้องใจ Two of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน นี่คือไพ่ของคนรัก ความรัก คู่บุพเพสันนิวาส คู่รัก คู่ครองนั่นเอง มาดูที่ว่าความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นยังไงมั่ง Eight of Swords ชาวราศีธาตุลม พฤษเมถุน ตุลกุม สำหรับไพ่ใบนี้เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดและชัดเจน แน่วแน่แก้ไข พร้อมที่จะแก้ไขและปรับปรุง เป็นความชัดเจนมากๆ Strength ความดื้อดึง ความเอาแต่ใจ การไม่ยอมรับ และการไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใดๆ The Star การเป็นคนที่ใช่ การเป็นคนที่ถูกใจ คู่รักที่มีการอธิษฐานร่วมคู่กัน สำหรับไพ่ชุดนี้ สำหรับ Twin Flame ออกมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายความสัมพันธ์ให้ฟัง แปดดาบ ความคิดมาก ความวิตกกังวล ความสับสน ความไม่เข้าใจ Ace of Cups หนึ่งถ้วย รักที่ถูกใจ คนที่ใช่ การเริ่มต้นใหม่ของความรัก Five of Swords ห้าดาบ ความขัดแย้ง อีโก้ อัตตา ความไม่เข้าใจ Two of Wands คู่รัก คู่ครอง ทัศนคติที่ตรงกัน คู่ชีวิต และไพ่ The Moon สำหรับคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้ ถามว่าเขามีใจให้คุณหรือเปล่า เขามีใจให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องขอบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ Two of Cups เป็นไพ่ The Star และสองใบนี้หลายๆครั้งที่อาจารย์จับได้จะบอกว่านี่คือไพ่ของคู่ Twin Flame คู่รักของคุณครั้งนี้เป็นไปได้ทั้งคู่ Twin Flame และ Soulmate คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้เป็นคู่ Twin Flame ของคุณและเป็นคู่ Soulmate ของคุณอาจจะเป็นคู่ใดคู่หนึ่งขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆสำหรับผู้ที่ผ่านมาพบคลิปนี้แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณการน้อยเนื้อต่ำใจ การคิดมากคิดไปเอง คิดสารพัด มีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า หรือคุณคิดว่าคุณไม่มีค่าพอสำหรับเขา หรือคุณกลัวว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ถูกเลือก ในความรักครั้งนี้ เขาได้ตัดสินใจเด็ดขาดและชัดเจนแล้ว หนึ่งดาบคือการตัดสินใจที่เด็ดขาดและชัดเจน เป็นไปได้ว่าอาจจะมีหลายๆคู่ในความสัมพันธ์อาจจะมีหลายๆตัวเลือกเกิดขึ้น หรือจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ และก็กังวลพอสมควรในความสัมพันธ์ว่าเขาจะไม่เลือกคุณหรือเปล่า ทำให้หลายๆครั้งมีปัญหากัน ทะเลาะกันบ่อยๆ คุณกังวลและสงสัยว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณจริงๆนั้นรู้สึกยังไงคุณสำคัญแค่ไหนในชีวิตของเขา จนเป็นความวิตกกังวล จนกลายเป็นเดอะมูน ความคิดมาก น้อยเนื้อต่ำใจในตนเอง จนบางครั้งคุณแสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักมากๆเลยออกมา สำหรับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้น คุณคือคนที่ใช่ หนึ่งถ้วย คุณคือคนที่ใช่ คือคนรักที่ถูกใจ คุณคือคู่รักที่เขาเฝ้ารอ คุณคือคนที่เขาปรารถนา คุณคือคู่ชีวิต คุณคือคนที่เขารู้สึกว่ามีทัศนคติและมุมมองไปในทางเดียวกับเขา อาจจะมีบ้างที่มีความขัดแย้งกัน แต่ยังไงซะ คุณก็คือคนที่ใช่ของเขา เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มาก เขาขอบคุณหลายๆอย่างที่ทำให้ได้พบเจอกับคุณ แต่คุณเองต่างหากที่มีความวิตกกังวล หวาดกลัวและหวาดระแวง อาจเป็นไปได้ว่าคุณผ่านความเจ็บปวดมาอย่างหนักมาก Strength บ่งบอกถึงการที่คุณค่อนข้างที่จะดื้อ ดื้อมากๆ คุณผ่านความเจ็บปวด ผ่านความผิดหวังมาหลายๆครั้ง จนภายในใจของคุณนั้นกลัวและเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและหวาดระแวง จนทำให้คุณไม่กล้าที่จะเชื่อใจเขา ไม่กล้าที่จะเชื่อในสิ่งใดเลย ในขณะที่คุณกลับต้องการความรักที่แท้จริง คุณกำลังมองหาความรักที่แท้จริง กำลังต้องการคนรักที่แท้จริง ต้องการความรักที่เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ แต่คุณกลับไม่มีความเชื่อมั่น คุณกลับมีความน้อยเนื้อต่ำใจและด้อยค่าตัวเองอย่างมากๆ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในความรักของคุณ เชื่อมั่นในโชคชะตาที่นำพาคุณทั้งคู่มาพบเจอกัน เชื่อมั่นในคำอธิษฐานคำอ้อนวอนของคุณ ว่าคุณอยากพบเจอกับคนรัก คนที่ใช่ และตอนนี้คุณได้พบเจอกับเขาแล้ว ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไป สำหรับคู่รักที่เพิ่งเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าเขาเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่แล้วก็ และคุณผ่านมาพบคลิปนี้ และคุณนึกถึงเขาตามที่อาจารย์บอกในตอนต้นคลิปแล้วก็ ขอบอกว่าความรักของคุณจะพัฒนาไปเป็นคู่รักได้ อย่างน้อยๆจะเป็นโซเมต ถ้าคุณโชคดีจะเป็นคู่ twin flame คุณยังมีอุปสรรคอีกเยอะแยะที่ต้องเข้ามาในความรักของคุณ ขอให้คุณจงเริ่มต้นด้วยความเชื่อมั่น หนักแน่นและมั่นคง เชื่อมั่นในคนรักของคุณ เชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ